มึงเลิกงมงายให้ได้ก่อน ไอ้แป้ง เออ กูไม่จำเป็นต้องหาแสงกับคนอย่างพวกมึงหรอก จำไว้ คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเหรอคะ สมเพชเวทนา หลอกลวงเอาศาสนามาหลอกลวงคนอื่น ผลประโยชน์ทั้งนั้น เอาเด็กมาหากิน แหม โบย่าไม่ขายจ้ะ ให้ฟรี ซื้อกระเป๋าหมดแถมโบย่า อีโบย่าควร เอ๊ะ เราจะตัดสินใจไปกินตี๋น้อยดีไหมนะ พี่สวยจังครับ ขอบพระคุณค่ะ งมงายหรือไม่งมงายมันก็เรื่องส่วนบุคคล ใครจะนับถืออะไร คุณมีสิทธิ์อะไรไปบังคับเขา มึงก็เลิกเอาเด็ก แล้วก็เลิกเอาศาสนามาบิดเบือนสิคะ ไอ้เสี่ยแป้ง มันเรื่องของมึงใช่ค่ะ แต่มึงก็อย่าเอาศาสนามาบิดเบือนค่ะ อย่าเอาศาสนามาหาแดกแบบนี้ค่ะ เสี่ยแป้งนิรมิตเทวาจุติ มึงก็ไปบอกแม่เขาสิ อย่าเอาลูกมาแอบอ้าง ว่าเป็นผู้วิเศษ ว่าเป็นพระพุทธเจ้าลงมาเกิด ว่าเป็นพระอนาคามี เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิม เชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎก อย่าให้กูด่าแรงกว่านี้นะคะ กินเถอะค่ะ ขายของก่อน ขายของยังไม่ได้ ยังกินไม่ได้ มึงไปพักค่ะแป้ง วันที่ 20 กูขอท้ามึงนะแป้ง มึงมา มึงพาแม่มา พาพ่อมารับทราบข้อกล่าวหาที่ ปอท. นะ นะคะ พามา เดี๋ยวกูนั่งรอร้านกาแฟ อย่าเก่งแต่เย้ยวเย้ยวเย้ยวค่ะ วันพ่อแม่เขามารับทราบข้อกล่าวหาน่ะมาด้วย มึงแน่จริงมึงบอกสิ มึงจัดงานที่ไหนมึงบอกสิ มึงแอบไว้ทำไม บ่ถืกกูด่าแล้วนอนบ่หลับ แอบไว้ทำไม เก่งจริงก็บอกสิจัดงานที่ไหนอะ แป้งเปียก โอ้ ไม่ต้องห่วงเรื่องดิฉันค่ะ ห่วงเรื่องตัวเองดีกว่า เนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องดิฉันค่ะ แน่ใจเหรอคะว่าแม่ไม่กังวลอะไร แน่ใจเหรอคะ โอ้ อยากให้เห็นหน้าแม่ตอนอยู่ศาลจังเลยอะ ฮิว <laughs> จริงเหรอ โอ๊ย นับวันรอวันที่ 25 นะ เอาแน่จริงก็บอกสิจัดที่ไหน ท้าทายอำนาจศาลไม่ใช่เหรอ พวกมึงเนี่ย พวกมึงท้าทายอำนาจศาลแต่คนจะติดคุกติดตารางคือพ่อกับแม่ ขนาดศาลสั่งยังหน้ามึนหน้าด้าน ศาลสั่งยังหน้ามึนหน้าด้าน ไม่เคารพศาลเลย โอ้โห ถ้ามึงไม่กลัวมึงบอกสิมึงจัดที่ไหนอะละเมิดศาลน่ะ กูจะได้พาพมไป ละเมิดอำนาจศาลพ่อแม่คุกนะจ๊ะจับได้วันนั้นเลยจ้ะ มึงอ่านปากกูนะ อย่าเก่งแต่ในนี้ค่ะ วันที่20ไปเยอะๆ คิดว่าเลื่อนเนี่ยเขาจะไม่รู้เหรอเลื่อนเป็นวันที่20เพราะ22จะมาจัดงาน มึงจะไปจัดงานที่ฟาร์มจระเข้เหรอคะมึงหาสระน้ำได้แล้วใช่ไหม แหม แอดมินก็โดนค่ะ ขนาดศาลสั่งพวกมึงยังไม่เชื่อเลย มึน มึงลองดูสิเที่ยวเนี้ยมึงยังมาบิดเบือนศาสนาอีกมึงลองดูสิ จะได้รู้ว่าคนไทยพุทธเขาจะเอายังไงอย่ามาท้าทาย ความเชื่อของมึงอะถ้าแม่เขาอ้างว่าลูกเป็นพญาควายมาเกิดอะกูไม่ไปยุ่งเลย แต่อ้างว่าเป็นเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าลงมาเกิดเนี่ยพระอนาคามงคามีลงมาเนี่ยนะ คนเขาก็เลยด่าพวกมึงไง แม่มันก็ส่งลงไปให้ดูแล้วเนี่ย ฮะเอามึงบอกสิคะ ทำไมกูจะไม่กล้าไปมึงบอกมาสิสถานที่อยู่ไหนกูจะเอาตำรวจไปรวบด้วย ญาติธรรม กระจอกไง ไม่กล้าบอกคือกระจอกไงแน่จริงมึงประกาศดิ อะโธ่ กระจอก อ้างเอาความเชื่อของตัวเองเอาความงมงายของตัวเองมาสร้างให้ลูก แล้วมาบิดเบือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไปบอกว่าเนี่ย ลูกดิฉันเนี่ยเป็นพญาควายลงมาจุติเนี่ย มึงทำไปเลยค่ะกูไม่เข้าไปยุ่งหรอก ดิฉันไม่เข้าไปยุ่งเลย ยังกล้าเรียกตัวเองว่าญาติธรรมเหรอ พวกมึงนี่แบบ กูพร้อมมากบอกเลยวันที่ 20 มาปอทเนี่ยญาติธรรมมึงมาเถอะกูจะด่ามึงให้ด้วย จริงๆ นั่งสมาธิเองไม่เป็นเหรอ มึงต้องให้พ่อแม่เด็กมาหลอกมึงนั่งเหรอ สมอง มึงอยากนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานมึงไปวัดนู่น กำหนดลมหายใจไม่เป็นเหรอมึงต้องให้เด็ก8 ขวบให้แม่เขามาบังคับเด็ก8 ขวบให้มึงกำหนดลมหายใจ ฮะตายซะบักห่ามึงโง่แหละกระได กล้าบอกกูก็กล้าไปค่ะมึงบอกมาสิว่ามึงจัดที่ไหนอะมึงกล้าบอกไหมล่ะแหมทำเป็นแอบ มึงก็ไม่กล้าบอกนี่มึงกลัวนี่ มึงลองบอกดิมึงคิดว่ากูจะไม่กล้าไปหรอ บอกมาดิ เออ พวกมึงก็ไม่กล้าบอกแหมใครสมัครต้องนู่นนะ ถ่ายบัตรประชาชนส่งต้องโอ้โหแสดงยืนยันตัวตน มึงยังไม่กล้าบอกเลยว่ามึงจัดงานที่ไหนอะกระจอกนะ อยากนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ ทุกวันเนี้ยมึงก็กำหนดลมหายใจตัวเองอยู่เนี่ย มึงจะโง่ให้เขามาหลอกมึงทำไม อะโธ่ พวกกระจอกพวกป๊อต สมองมึงเนาะ โตจนหัวงอกหมดแล้ว เขาสมแล้วที่เขาด่า กำหนดลมหายใจ ต้องมีคนมาบอก ป๊อตค่ะ ป๊อตมาก มึงแน่จริงมึงไปเปลี่ยนบัตรประชาชนมึงเลยค่ะไปเปลี่ยนในทะเบียนราษฎร์เลยว่ามึงใช้ นิรมิตเทวาจุติอ่ะมึงอย่ามาใช้แค่ในนี้ เออ กำหนดลมหายใจเข้าออก ไม่มีปัญญาทำได้เองเหรอคะ ฮะ อยากเรียนรู้อยากศึกษาธรรมเข้าวัด ไปให้แม่ พ่อแม่คนหนึ่ง โอ้ เป็นความเชื่อมั่น เป็นความเชื่อใคร ความเชื่อมัน เลิก เลิก เลิกเอาศาสนามาเกี่ยวสิ เออ เพราะอาจารย์น้องพิสูจน์ให้แล้ว เฮ้ย พิสูจน์หาอะไรเนาะ แสงสีทองลงกระบาลมึงเหรอ เหรอ แสงสีทองลงกระบาลนะนะ ก็บอกแล้วไงว่าถ้าแม่บอกว่าน้องเป็นพญาควายมาเกิดอะไปเชื่อเลย นะ ไปเชื่อเลย โตเป็นควายขนาดนี้กำหนดลมหายใจตัวเองไม่ได้ เรียนรู้เองไม่ได้ ก็สมแล้วแหละ เอ้า ก็ไปเปลี่ยนสิ แน่จริงอย่าเปลี่ยนเฉพาะในโซเชียล ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชนเลยค่ะ คุณเสี่ยแป้ง ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชน ไปทะเบียนราษฎร์แล้วเปลี่ยนเลยค่ะว่านิรมิตเทวาจุติ ไปทำให้ดูหน่อย พวกมึงนี่ฝ่าฝืนกฎหมายนะเนี่ย แหม วันที่ 20 มึงไปนะ ปอท นะแป้ง อยากเจอมึงจังเลย ไปหน่อยดิ มึงไปเจอกับพี่นิกรกูเลยไป <laughs> อยากไปจังเลย อยากเจอจังเลย มาหน่อยนะ นะ ญาติธรรมทั้งหลายแหล่นะ เปลี่ยนนะ ไปทะเบียนราษฎร์เลยนะ ไปแก้ไขนามสกุลนะ ไปใช้นิรมิตเทวาจุติเลย มึงพิสูจน์